กับข่าวสารที่เต็มๆ1ชั่วโมงนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวครับเราไปเริ่มต้นที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดก่อนครับโดยที่ทางด้านของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายได้มีการสกัดจับไอซ์ได้ถึง578กิโลกรัมครับจากเครือข่ายว้าแดงกลางเมืองเชียงรายครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สนธิกำลังสกัดจับยาไอซ์เครือข่ายว้าแดงยึดไอซ์578 กิโลกรัม ซึ่งการตรวจยึดในครั้งนี้ได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนอำเภอแม่สายเข้าสู่พื้นที่ตอนในโดยใช้รถยนต์อเนกประสงค์สีขาวเป็นพาหนะ
เจ้าหน้าที่จึงวางแผนสกัดกั้นจนกระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยเป็นรถอเนกประสงค์สีขาวจึงได้ทำการสกัดกั้นเพื่อตรวจสอบ แต่ว่ารถคันดังกล่าวได้เร่งเครื่องชนเข้ากับรถของทางเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะมีการหลบหนีไป ทางเจ้าหน้าที่สามารถที่จะสกัดเอาไว้ได้ค่ะ แต่ว่าคนขับรถได้อาศัยความมืดหลบหนีไป จากการตรวจสอบในรถพบไอซ์จำนวน 20 กระสอบ น้ำหนักรวม 578 กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่ได้ติดตามขยายผลจนพบรถนำเป็นรถกระบะสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานคร ซึ่งหลบหนีไปได้ก่อนการจับกุม ได้เสียหลักตกอยู่ข้างทางแต่ว่าไม่พบคนขับ ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่จะได้ขยายผลการจับกุมดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับก็เป็นผลงานของเจ้าหน้าที่ที่ตรวจยึดมาได้อีก